สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะฮะ กลับมาอัปเดตดวงชะตาเช็คดวงล่วงหน้าครับ กับการพยากรณ์ดวงทั้ง 12 ราศีนะครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น และราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเน้นๆนะฮะ เจาะลึกแบบละเอียดกันไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับจะมารับฟังคำพยากรณ์นะฮะอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเป็นประจำทุกๆเดือนครับ กับช่องหมอบอยเคลียร์ชัดนะฮะ กดติดตามกันเลยครับผม ดาวพฤหัสบดีครับจะโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีมังกรนะฮะวันที่14พฤศจิกายนนะครับเวลาฮะ 02:50 น.ครับ พระพฤหัสบดีนะครับเป็นเทพเจ้าโชคลาภใหญ่และความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ที่ราศีไหนนะฮะสถิตราศีใดก็ตามทีมักจะให้คุณสูงสุด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าชะตานะครับหรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีนั้นๆนะฮะ จะเลือกกระทำอย่างไรถ้าคุณเลือกทำแต่ความดีนะฮะพระพฤหัสบดีก็จะประทานพรให้ประสบโชคลาภโภคทรัพย์และความสำเร็จสมปรารถนาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวครับ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ครับที่เป็นนิยามสำคัญของดาวพฤหัสบดีก็คือ ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดีครับ ดาวพระพฤหัสบดีนั้นในทางโหราศาสตร์เป็นดาวธาตุดินครับและยังหมายถึงคุณธรรมคุณงามความดี ครูศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสติปัญญานักปราชญ์ราชบัณฑิตและเป็นกุญแจสำคัญที่บันดาลคุณอย่างอเนกอนันต์ให้กับดวงชะตา ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีนะฮะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นี่แหละฮะ จะโคจรใช้เวลาย้ายราศีต่อหนึ่งราศีต้องใช้เวลาถึง1ปีเลยทีเดียว EP นี้นะฮะเราจะมาพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับ มีผลอย่างไรบ้างครับกับราศีพฤษภนะฮะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนนะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับก่อนหน้านี้นะฮะชีวิตแหมเบื่อเซ็งๆครับสุดติดขัดทำอะไรนะก็เหมือนขาดขาดเกินเกินไปไม่สุดทางเสียทีเครียดครับทุกคิดมากครับชอบจมติดอยู่ในอดีต เจ็บป่วยบ่อยฮะเรื่องงานครับก็ถูกฟรีถูกแช่แข็งผู้ใหญ่มองข้ามไม่เห็นคุณค่ามีแต่คนจ้องอิจฉาถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนรอบข้าง จับตาครับแต่พอย่างเข้าวันที่14พฤศจิกายน จังหวะดวงเปลี่ยนเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนสุภะ ได้โควต้าเป็นดวงพิเศษเข้าเกณฑ์เรียกว่าดวงธรรมเกณฑ์ส่งผลบวกแปลว่าดวงของคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริม มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นับหน้าถือตา ชีวิตของคุณนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับเริ่มเรื่องตัวครับก้าวหน้าจะประสบความสำเร็จมั่งคงร่ำรวย จากความรู้ความสามารถของตัวเอง เก่งฉลาดครับ ช่วงนี้นะฮะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินเก่งนะครับหาเงินคล่องค้าขายติดต่อสื่อสารจากแดนไกลจะได้เงินมากครับ ดวงคุณมีโอกาสได้ไปเรียนไปศึกษาอบรมสัมมนาเดินทางไกลไปต่างประเทศ และที่สำคัญนะฮะคนราศีพฤษภมีสิทธิ์รับมรดกครับ ถ้าลองสังเกตตัวเองดูให้ดีๆนะครับ ช่วงนี้มักจะไปสัมพันธ์ถึงวงการศาสนาการทำบุญบ่อยขึ้นเข้าวัดเข้าวาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณ หรือแม้กระทั่งว่าได้เตรียมวางแผนในใจไว้แล้วว่าจะไปถือศีลปฏิบัติธรรม ถ้าเป็นผู้ชายถือคนใกล้ตัวก็มีแนวโน้มเลยว่ามีโอกาสไปบวชครับ อุปสมบทศึกษาธรรมะ ถือว่าดีมากเพื่อเปลี่ยนชีวิตชุบชีวิตเพื่อเกิดใหม่ สิ่งที่ไม่ดีในอดีตให้มันตายจากชีวิตไปเลย ดวงของคุณหลังจากนี้ครับสดใสชิวๆสุดคูลแน่นอนครับ มงคลเสริมดวงนะครับ เตรียมไหว้ พระพฤหัสบดีนะครับ แบบง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผมทีเด็ดเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีพระพุทธรูปปางสมาธิก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ พร้อมด้วยผลไม้สีเหลือง 5 อย่างที่มีรสหวานนะ เช่น ขนุน สาลี่ กล้วย ข้าวโพด ส้มโอนะครับ และอย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับ ธูป5ดอกหรือนะฮะ19 ดอกก็ได้ พร้อมเทียนนะครับ และก็ จุดธูปเทียนเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ท่องคาถาบูชาดาวพระสัปดี 19 จบครับ บทนี้เลยนะครับ พระสัมสัมวิสเทพะนะครับ บทนี้นะฮะ19 จบนะครับผม แล้วสวดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะอธิษฐานขอพรนะฮะตามปรารถนาเลยครับ ขอให้คุณงามความดีดาวพระสัปดีส่งผลเกิดให้กับ ข้าพเจ้านะครับ หรือราศี คนที่เกิดราศีไหนและคณะราศีใดก็ตามทีจงมีแต่ความสุขความสำเร็จไปทุกๆเรื่องนะครับ อันนี้นะครับคือการอธิษฐานขอพรแบบทีเด็ดเลย นะครับ แล้วมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ หลังจากสวดมนต์ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนเช้านะครับ ก็ไปทำบุญนะครับในวันที่ 14 นะครับด้วยการใส่บาตรพระ 5 รูปนะฮะและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับและดาวพฤหัสบดีด้วย หลังจากนั้นนะครับก็มาสวดมนต์ทำสมาธินะฮะท่องคาถาบูชาดาวพฤหัสบดี 19 จบเลย นะครับ และสุดท้ายครับ ทำบุญ ถวายสังฆทานและควรมีเลข 19 ติดไว้ด้วย เช่นปล่อยปลา 19 ตัว หรือบริจาคเงินจำนวน 190 บาท อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ตามกำลังศรัทธาและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและดาวพฤหัสบดีครับ ก็ครบถ้วนข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์ดวงชะตาของคนราศีพฤษภหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีพฤษภนะครับ กับดาวพฤหัสบดีนะส่งผลอย่างไรนะครับ ก็ติดตามกันแล้วถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังชื่นชอบนะ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไป วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แต่ก่อนจะลาจากกันนะครับ วันนี้นะครับก็ขออธิษฐานครับ นะครับให้คนราศีเมษนะครับ หลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วเนี่ยจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง นะครับผมแล้วก็ติดตามชมคลิปหน้าของหมอบอยกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ